สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี นะคะ มาค่ะ มาเป็นกำลังใจให้น้องๆด้วยค่ะ พูดอะพูดอะสองสาวเพิ่นหยอกกัน พี่ปีจะเล่นดิน พี่ปีจะเล่นดิน โอ้ย อาบน้ำมาใหม่ๆ อาบน้ำมารอผลไม้นะคะ สองสาววันนี้อยู่หน้าดางนะคะ นี่แม่แม่จัดเตรียมผลไม้ล่อไปทานแล้วค่ะ นี่ เหลือร้อยสิบสามตะกร้านะคะร้อยสิบสามตะกร้าสุดท้ายนะคะ เหลืออยู่อีกเกมหนึ่งนะคะ
หินมีดพวกเขา
ยังล่ะแม่ไพ่ฮะว่าจังไหน
อาหินมาเขาให้ผลมีแน่ๆค่ะ
ตี
หินว่าเขาสีหิน ค่ะ
หินว่าเขาหินว่าเขา
แผ่นหาที่แตกยังคือบ่ให้เพิ่น
<laughs> ตอนนี้แม่ต้อย แม่ต้อยก็เริ่ม เริ่มทำความสะอาดแล้วนะคะนุ่น เก็บขยะรอแล้วค่ะ ช่วงนี้ สวัสดีค่ะป้าต้อย โอ้เพิ่นเปลี่ยนชื่ออันโปรไฟล์ใหม่ตินี่ขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่ช่วยสนับสนุนผลไม้และก็กล้วยให้กับเด็กๆเดอะแก๊งนะคะ โรงเรียนอนุบาลช้างโขงของเรา รอบนี้บอกแม่วอนเตรียมแพมเพิร์สเด้อพะนะ <laughs> แม่วอนป้าต้อยบอกว่ารอบนี้เตรียมแพมเพิร์สไว้เด้อว่าสันใส่ละยัง <laughs> เปลี่ยนกางเกงสองตัวละนี่ <laughs> เล่นเกมมือใดต้องหากางเกงมาไว้สะเปลี่ยนสำหรับแม่วอน <laughs> เอานะคะ สองนางล่อล่อตลกแม่ดาวพะนะ <laughs> คนสายหยุ่มพอดีแม่สมก็ไหลพักยกนะคะ พักยกพักเบรกเกมก่อน ช่วงเกมจะไปอยู่ในช่องพ่อเลินนะคะ รอไปติดตามเกมสุดท้ายกันนะคะ ที่ช่องดาว ดาวเคียงเดือนบอกแม่บ้อนคือดาว ช่องใดก็ ดาวเคียงเดือนให้ดาวอย่างสิไล่สิไล่ต่อเล่นเกมต่อนี่น่ะ ดาวมงคลสองสาวนี่ก็อ่อนกันดีดี เออ ตั้งแต่อิหยังแม่สีละข้างเริ่มแล้วละติ อาจจะช่วยกันให้กำลังใจนะ มาค่ะมา แล้วก็ อันไม่อยู่เหมือนกันนะ ตามวิธีที่หมอแนะนำค่ะพะนะเฮ็ดจังไดล่ะป้าต้อย
เห็นหินบ่พี่
ทำยังไงถึงจะหาย
เห็นหินบ่ หินยังไงหาหินน่ะ
เราก็รอลุ้นเกมต่อไปนะคะ จะเป็นอะไรนะคะ เกมต่อไป
โอ้บ้านเนี่ยพวกผมมีหิน แม่นบ่พี่ฝนหินนะหมู่บ้านบ่ได้ ช่วงบ่ายฝนมา โอ้ใครแดงแล้วฝนหินเนี่ยหมู่แรกนั่นเนาะ โอ้
<laughs>
โอ้แดดฮ้อนช่วงนี้ ฝนหินน้ำมือน้ำมือเว้นแดดฮ้อนมาเขา
<laughs>
มันต้องฝนหินน้ำมือแรง มันได้ที่เขาโอ้ กระหูสูตร
อย่าหลากหลายหินนั่น
แกไม่ได้สูตรนั่น
<laughs> ฮะ
ฮะ
หินจังไดจังหลากแท้
ฝนหิน
เออนั่นแหละจังไดจังหลากแท้ หินนั่นนะ โอ้ยปุ่นแน่ปุ่นรถพ่นขายมีดขายเสียมปุ่น <laughs> จากพี่สกายสองตะกร้าจ้าอ้น ขอบคุณนะคะ คุณพี่สกาย โอ้ติดโฆษณาอยู่เลย สวัสดีค่ะ คุณสุจิตรา มาค่ะ มาค่ะ ตีตื่นไว้ ตีตื่นไว้ เหลืออยู่หนึ่งร้อยสิบสามตะกร้านะคะ ใช้ขมิ้น ช่องคลอดค่ะ รู้จักไหมคะ แบบใดเนาะบัดนี้ขมิ้นช่องคลอดเนาะ สวัสดีค่ะพี่แมม ขอบคุณค่ะพี่สกาย พี่นิชาภาสองตะกร้า ขอบคุณนะคะ คุณพี่หนูนา ขอให้ร่ำร่ำรวยๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านทุกคนนะคะ สู้ๆ อันนี้เราจะสู้โควิดไปด้วยกัน เด็กๆก็รอแม่ๆอยู่นะคะ จะเตรียมตัวจะกลับบ้านนะคะ แม่แม่ก็พ่อพ่อแม่แม่ได้ร่วมด้วยช่วยกันนะคะทำความสะอาดแล้วนะคะเตรียมตัวแล้วเล่นเล่นเกมอีก เกมสุดท้ายนี้ก็
ลูกเก็บขวดเด็กน้อยเด็กจัก
จะได้กลับบ้านนะคะ สวัสดีค่ะพี่ประกาย
ไปใส่อีเก็บทำความสะอาดนี่นะตามได้เล่นเกมตามได้ปิดโรงเรียน
พอดีละเก็บความสะอาดแล้วแล้วเล่นเกมกะได้เด็กหน่อยได้กินผลไม้กะได้แยกย้ายกลับบ้าน
ยากจ้ามยาก บ่บ่แม่นเด้อล่ะ
วันนี้น้องดาวอยู่ข้างนอกเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยพูดน่ะพูดน่ะโมโหแล้วโมโหแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูอ้วนก่อน อ้วนเป็นอะไรอ้วนเป็นอะไร
บอกว่าไม่เก็บขวดเปลี่ยน
เฮ้ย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  เป็นยังอ้วนเออ เป็นไร ผลงานของผู้ใดนี่โอ้ยโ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 มโหแล้วโมโหแล้ว เลิกไปเลิกหนีไกลๆเด้อ วันนี้พี่ปีไม่ได้อยู่ด้วยทั้งวันนะเฮ้ยอ่ะเฮ้ยอ่ะเฮ้ยอ่ะเออเฮ้ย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 อ่ะ ไว้นับ นับถึงสิบแล้วปล่อยอ๋อ <laughs> นี่นะคะผลงานของอ้วนนะคะ เบิงเน่ผีล่ำหยา มีแต่ของอ้วนเลย โยโยโยเอ้ยเฮ้ยโยโยโยอะไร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  โยโยโย อ่ะหิวไหมครับ โยโย เร็วเร็วเร็ววันนี้ไม่ได้มาหาเลยวันนี้ไม่ได้มาหยอกอ้วนเลย ว่ายังไงว่ายังไงเฮ้ยเฮ้ยอ่ะ มาทำไมเลิฟเขามา โยโยโย อาโยโยโย เอาแล้ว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  สายตาสายตา พุ่นพุ่นไปทางใดดีนอทางพุ่นกับพี่เลิศ ทางนี้ก็ใช่เลิฟเอา เฮ้เตรียมรถ เออประกาศมาซ้ำเห็นพ่อนั่งอยู่นี่ ค่ะค่ะใช่ค่ะพี่แหม่ม บางทีเขาก็เล่นของเขาค่ะ อ่ะเราต้องต้องสายตาต้องดูดีๆ <laughs> อย่าอย่าอย่าเออ <laughs> ใช่ค่ะวันนี้ไม่ได้อยู่กับพี่ปีทั้งวันเลย โมโหโมโหอ้วนว่ะเฮ้ยเอ้ยพูดอะเอาบอกว่าโมโหโมโห เออสวัสดีค่ะหนูปลา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหหัวสับปะรดนะคะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โยโยโย อ่ะหมุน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 อ่ะหมุนมือกันเร็วเร็วอ่ะหมุนหมุนหมุนอ่ะหมุนหมุนหมุนฮัลโหลสวัสดีค่ะอ่ะหมุนหมุนหมุน อ่ะหมุนหมุนหมุนเร็วเร็วเร็วหมุนหมุนหมุนกะจิหมุนหมุนหมุนเออหมุนหมุนหมุนเร็วๆจำเสียงกันบ่ได้บ่ หมุนหมุนหมุน โยโยโย จ้องจ้องจ้องพี่เลิศพี่เลิศพี่เลิศ เฮ้ย หยุดเออลอยเลยไส้สิก รู้ว่าพ่อไม่อยู่แล้วนะคะ พ่อไม่อยู่สายเสกก็มาสิครับว่าสัน พวน หันไปหาพี่เลิศอีกแล้วพวน เอาไอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเต็มเต็ม อืม อ้วนเอ้ยอ้วน มีอีกไหมจ๊ะ ยังเลยค่ะ อุ้ย
นี่เด็กดื้อต้องจดชื่อแล้วนี่
เออเอาเลยพี่อ้น เออ เออเอากันกล้าเสกให้พี่อ้นล่ะ เอา เออ มันมานค่ะมันมาน <laughs> เอาเอาเอา หาที่ลงไม่ได้อ้วนโอ้ยดินเต็มหลังเลย เจอไส้เสกตอนเย็นละบัดนี้เฮ้า ทรายเสกตอนเย็นนะคะทรายเสกตอนเย็น ดาบอกเดี๋ยวผมจัดให้ตอนเย็นว่าสันสิได้มันหมันเออ พุ่นพุ่น
อู้อยู่เทิงรถปิกอัพ
อีหยังล่ะลุงเจก
คาดเขาว่าคาดหายไปใส่มือ
ร่วมด้วยช่วยกันนะคะร่วมด้วยช่วยกันทำความสะอาดนะคะ ช่วยกันนะคะ <laughs> ค่ะคุณแม่ต้องสูงมันหน้าหมานคักเลยมันนี่ โอ้ดูนะคะโดยรอบนะคะเบื้องหลังของพ่อพ่อแม่แม่ควานนะคะ ช่วยกันขยันขันแข็งนะคะคนละไม้ละมือ เราก็จะ เสร็จ ลุล่วงนะคะ ไปได้ด้วยดีนะคะ กำลังใจกะหลาย
เออเออเขียว
<laughs> เออ <laughs> เร็วเร็วเร็วออกแล้ว <laughs> มาทันแล้ว
โอ้
โอ้ยของอ้วนคือบ่มีผู้ใดกล้าเข้าแน่นอนนี่เนาะ <laughs> เออ หูพึ่งแล้ว โยโยโย ใช่ค่ะป้าต้อยสี่โมงกว่าแล้วอ่ะพี่เลิศเอาเอา พี่อ้นได้นี่เออ เพื่ออะเพื่ออะเออ อ่า เอากันกล้าอ้อนพี่อ้นละเอาอ้อนพี่อ้นเบิ้งเอาอ้อนเด้อ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะกดกระดิ่งเพื่อติดตาม เพื่อที่ว่าเวลาแม่สมไลฟ์จะกระดิ่งจะได้เตือนนะคะ <laughs> ดาวหิวแล้วครับดาวหิวแล้วครับ ย่างกวนพี่อ่นอยู่บ่เดี๋ยว เออ เออ เออเออ หูจักบอนี่พี่ของเลิศรักได้เนี่ย สวัสดีค่ะขอบคุณมากๆค่ะ อ้นอ้นอ้น <laughs> เปิดอะขาขาหลังเปิดเอ้ยเอ้ยเออเออเอ้ยอุ้ยยันเขาอ่ะอุ้ยอุ้ย เออน่ะ ทำทาคือเด้เพื่อนน่ะ
พูดเก็บอ้อยก่อน
เพื่อนอ่อนเขาน่ะ
ที่หมุนเขาบอกเก็บพอเถื่อ
เบยผุ่นพ่ายพริกค่ะขีดินไงงองงองอยู่ผุ่นเอ้ย คัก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 
เนี่ยบางว่าเพิ่นขาดอีหยังแน่ที่ดี
เอาสิซูมให้เบิ่งใกล้ๆเพิ่นขาดอีหยัง <laughs> โอ้ย ขยันขันแข็งค่ะ
แดงแม่บ่ออกเนี่ย
แม่นบ่ รวมด้วยช่วยกันนะคะ เออ บ่กล้าสากับพี่อ่นเลยอ่ะ อายุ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  เล่นหนีพี่อ่นเนี่ย ระวังนะ ไว้เชิงนะเขาน่ะไว้เชิงนะอ่อนล่อล่อล่อพี่อ่นก่อนว่าสั่นให้ล่อให้พี่อ่นตายใจก่อน <laughs>
บอกว่าโม่จะโม่นอนหลายหลายหลาย
สวัสดีค่ะพี่พิมพ์
แต่จะหน่อย
ขาบ่ยกเนาะยกตะหางเนาะเออ เออ เออ สิซอยสิซอยพี่โอน เดี๋ยวดาวช่วยเองว่าสั่น เพื่อนสิไปซอยพอเสียมกวดละบัดนี้อ้าวโอ้โทรศัพท์เป็นวูบวูบวาบวาบอีกแล้ว พี่อ้นพี่อ้น <laughs> ถอยมาละเด้ ไอ้แม่แม่ เอฟ ซี เบิ่งซอยเอ้าเอ้ายังปวดอยู่ค่ะป้าประภัยเหงือกมันบวมไหมคะ
เขาไม่ได้กวนอะไรป้าเขาได้หรอกที่เขาพูดเรื่องนี้แหละ นี่หนุน
มาค่ะเหลือร้อยตะกร้าสุดท้ายนะคะแม่แม่ เอฟ ซี อันผู้ใดเป็นเสมียนแม่ว่อนพี่พิมพ์ห้าตะกร้าค่ะพี่พิมพ์
ตะกร้าคะ
ห้าค่ะพ่ออูดพ่ออูดตาเพิ่นบวมคือกันกับพ่อเลิศไหมค่ะแต่ว่าก็บวมบ่แห้งดอกค่ะบวมไม่ไม่ไม่มากเหมือนพ่อเลินนะคะแต่ก็ใส่ป้องกันค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะเดี๋ยวกลับบ้านเดี๋ยวจะไปหาซื้ออยู่ค่ะอยู่ที่บ้านนะคะเพราะว่าแถวนี้ไม่มีนะคะ <laughs> หนูปลาสี่ตะกร้าจ้าขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกๆท่านสู้ๆไปด้วยกันเออยิ้มใส่พี่อ้นแล้วเว้ย แม่สมอ่านไลน์จ้าหนูอ่านแล้วนะคะของพี่หนูปลาสี่ตะกร้านะคะรอบนี้อีกห้าตะกร้าของพี่พิมพ์นะคะหนูอ่านไปแล้วค่ะฮะฮะฟดอะฟดอะฟดอะอยากไปหาพี่อ้นบ่อยากไปหาพี่อ้นบ่แดดเริ่มบดอีกแล้วพี่น้องเดี๋ยวก่อนนะคะเดี๋ยวพลาดน้องดาวแกล้งพี่อ้นค่ะ <laughs> พุ่นพุ่นออกพี่อ้นออกไปแล้วค่ะนี่ตอนนี้ไปสิจ้องหาพ่อเลิบแล้วพุ่นนี่แม่เดือนชายเด้อเนี่ย เออเออเออกดให้พอเลิฟแล้วเอาเออเออรับพ่อ เออ บอกว่าอย่ามาหยอกนะ ว่ามีของกินนั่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 นระวังนะพอเลิฟระวังนะ เออ เฮ้ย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  ไอ้ไอ้ โวยวายไปทัวร์แล้ว นั่นนั่นนั่น เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย วันนี้ไม่ได้ลงกับพี่ปีจะมาหาแม่สมแล้วนะเนี่ย โอ้ หิวแล้วค่ะหิวแล้วค่ะนี่ เฮ้ย อ่ะนอนอ่อนอ่ะนอนลง อ่ะนอนก่อนนอนก่อนนอนดีๆอ่ะนอนลง นอนนอนหมูอ้วนหิวค่ะหิวแล้วเออนอนลงก่อน <laughs> ไม่ผือค่ะไม่ผือผือไม่ได้อยู่ใกล้อ้วน <laughs> สวัสดีค่ะพี่แขก พี่แขกสองตะกร้าจ้า พี่แขกสองตะกร้า ขอบคุณมากๆค่ะ จ้าพี่แขก เอ้ยเยอะเยอะเยอะ เออเออปอปิกปอปิก บายเบิงคิงเนี่ยนะดาวอ่ะ ใส่พี่ปีเลยหงุดหงิดสิดาวสวัสดีค่ะพี่ลี วันนี้ไม่ได้อยู่ใกล้พี่ปีทั้งวันเลยนะคะวันนี้ อารมณ์ก็จะประมาณนี้ล่ะค่ะ
บ่อยากเก็บเรายาเด้อ
เขามาทำอะไรอ่ะฮะทำไมเขามาทำอยู่ตรงผมเยอะจังเลยเขาทำอะไรกัน สวัสดีค่ะพี่ร้านยูดี โฟนแท็ก ผมเพิ่งติดตามครับขอบคุณนะคะขอบคุณที่เข้ามาเป็นกำลังใจนะคะพี่แหม่มสองตะกร้าจ้า ค่ะ
บายแล้วทวี
ฮะฮะ พอเลิศรักเนี่ยเพื่อนเพื่อนฝนงาใส่เหรอเออเออ พี่ต้นพี่ต้นสี่ตะกร้าครับให้ดาว ขอบคุณมากๆนะคะ ดาวดาวหูว่า พอตึงเป็นนักฝนมีดดาวกับสิฝนใจคือกันนะสัน
ลองโลดลองโลด
<laughs>
ตามสบาย
เอ้านักนักฝนนักฝนอยู่น้ำกันเนาะ
สบายตามสบาย
<laughs> เฮ้ยเฮ้ยเอาเลยดาว <laughs> ระวังเจอใต้เสกเด้อ
เอา
ขอบคุณสุดถนอมสองตะกร้านะจ๊ะจ้าหนูหนูบอกแม่บอลแล้วค่ะพี่แขกสุดถนอมสองตะกร้า จ้า เหลือเท่าไหร่ เดี๋ยวนะคะแม่วอนเช็คอยู่นะคะว่าเหลือกี่ตะกร้านะคะเอ้ยนอนอ่อนเขาละคุณ แม่แม่วอนกำลังเช็คอยู่นะคะว่าเหลือกี่ตะกร้านะคะ <laughs> ใช่ค่ะน้องดาว เหลือห้าสิบหกตะกร้า เหลือห้าสิบหกตะกร้านะคะแม่แม่ เอฟ ซี วิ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 เงินแหละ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  อ่ะเงิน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 เห็นเออเออ <laughs> ใช่ค่ะเด็กๆกลัวพี่อ้นทุกเชือกนะคะว่าพี่อ้นโอ้โหเลิฟ ว้าว เสียงอะไรอ่ะเลิฟหกตะกร้าจากพี่แต้ว หก โอ้คนละเครื่องตะกร้าปะนะ <laughs> มาค่ะมามามาเป็นกำลังใจด้วยค่ะใกล้แล้วใกล้จะเป็นความจริงแล้ว เอาสาวอุ่มไปใส่ โอ้ยออกมาวังใด โอ้ย ว่าตาอุ่มหายตาอุ่มหาย พี่ พี่ชะพี่สะพี่สะสองตะกร้าค่ะ
อันนั้นไปจับหัวจับหางไปดิ
โอ้จำพ่อว่าน้องอุ่มหายแล้วเพิ่นเพิ่งเนี่ยกระวนกระวายอยู่เอออยากออกมาแล้วนะ เหลืออยู่กับชายเลิฟสองเชือกนะคะข้างใน
คนอ้วนคือกันกระดาวแต่ว่าดาวหางมันไม่ยาวไงมันมีหางแต่มันไม่ยาว
<laughs> พูดอะพูดอะ
มันก็จับเบิ้ง
เบิ่งเบิ่งเบิ่งเพิ่นอยากหยอกพี่อ้นน่ะ เพิ่นอยากให้พี่อ้นหยอกเพิ่นน่ะ พูดอะอ้นอ้น
ที่แรกเขาว่าเขาเบิ่งเชือกข้อไว้ เขาไปจับ
อีหนูสิไปตาย เออ
คนละไล่ไหน
สิออกไปหาน้องแต่ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ จัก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 เดือจักเท่าไหร่ก่อบันนี้แม่ว่อน
ถ้าเด่นปีเลยเปียง
แก้วตามานะคะแก้วตานู่นนะคะครอบครัวแก้วตานะคะ
จับดึงหางไปจับดึง
ใจเย็นลูกใจเย็นเดี๋ยวพ่อพาออกมาเดี๋ยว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 
ตีถ้าฉันจับเจ้ายืนไว้ จับเจ้ายืนไว้ปุ๊บเจ้า
โอ้
เจ้ายืนไปเมื่อไรเจ้าใจขาดเจ้าก็หยุด
มานะคะมานะคะ ใกล้จะถึงฝั่งแล้วเรือของเรา มาช่วยกันพายนะคะ
ที่พวกเจ้าก็จับ
พายเรือเข้าฝั่งนะคะ
บอกไว้ ล้มล้ม จุด เหลือสี่สิบสี่ เท่ากับ
เหลือสี่สิบสี่ตะกร้านะคะ อ่ะตอนนี้ช่อง ดาวมงคลได้ไลฟ์แล้วนะคะตอนนี้เดี๋ยวไปติดตามต่อที่ช่องดาวมงคลนะคะเดี๋ยว
ยางเราเต้นบก
เหลืออีกสี่สิบสี่ตะกร้า เราไปที่ช่องดาวมงคลกันนะคะเราจะไปจัด ที่ช่องดาวมงคลนะคะผลไม้นะคะรอให้ครบนะคะเราจะจัดทีเดียวนะคะ ตอนนี้พ่อเลินไลฟ์แล้วนะคะ
แต่ว่าอันเขาอยากเที่ยว
ค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีนะคะบ๊ายบายจ้า